เอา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 โอ้เอาแล้วเอาแล้วระทึกแล้วระทึกแล้วงานนี้เออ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  สวัสดีค่ะมาดูความระทึกวุ่นวาย เอ้ยแม่นหยังละบัดที่นี่ เห็นคนอื่นบ่ได้เด้ค่ะนี่เออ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  อืม
บอกว่านะบอกว่า
เฮ้ยบอกว่าเบิ่งเจ้าของเนาะมิ่งเนาะ เพิ่นผู้หุ่นดีเพิ่นผู้จอย เออเป็นไงละ
เอาให้แม่กินอ่ะมึงจะเล่นมา
บ่รู้ละครับ
พี่
<laughs> เรียบร้อยพ่ออ้วนบอกว่าหมดเวลาแล้วหมดเวลาสนุกแล้วเพิ่นว่า พอแล้วพอแล้ว ให้ป่วนพอแล้วนะคะ ไปได้บ่ แป๊ว บ่ได้ละครับตึงแล้ว คุณแม่สายชิวนะคะคุณแม่ก็ยืนกินแบบโอ้ยฟินมากดูท่ายืนฉันซะก่อน พ่อปันกันเนาะเออ บ่ว่าแม่บ่ว่าลูกเลย ซ้ำกันเอาโหลดความเมานี่ อืม อืม เอาวะเปิดกล้องละเอาเลยใส่เครื่องเลยก็เอาเลย เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มิ่งด้วยนะคะ เต้ามิ่ง เต้ามิ่งซื่อเพิ่นว่า ซื่อหยังซื่อจีนแม่นบ่ เต้ามิ่งซื่อ ซื่ออะไรซื่อบื้อ หืม คุณแม่เพิ่นน่ะเพิ่น แซ่บแซ่บแซ่บหญ้ายังมาหวานมาแซ่บแท้คุณแม่ได้กล่าวไว้นะ เออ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  อยากออกกำลังกายอีกบ่จ้า <laughs> หอบขึ้นว่าสัน <laughs> เอาเอาเอา ไม่ไหวไม่ไหว มิ่งสิพาออกกำลังกาย เอฟ ซี ท่านใดอยากลดน้ำหนักนะคะ มาหามิ่งได้นะคะเดี๋ยวมิ่งจะ พาวิ่งออกกำลังกาย
วัดเลย เขาเนี่ยเล่น คนนั้นขึ้นเลยเล่น
เออ เป็นหยังสิไปวัดความดันติ <laughs> อย่าเลยสันนะอย่าอย่าคิดที่จะมาแข่งกับมิ่งขันสิไปวัดความดัน รับรองว่าสูงบ่มีบ่องไหวละกัน สงสัยจะเหนื่อยแล้ว น้ำมันจะเบิดละครับ วนวนเวียนเวียน อ้าว มาแล้วมาแล้วแมวล่ามาแล้ว ดูนะคะนี่ มาแล้วตกบ่เหนียว เอามิ่งให้เล่นน้ำฝนอยู่นี่ละ เออเฮ้ย <laughs> แม่ แม่แก๊สย่อเย้ยแล้วพุ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เออเออ เออ เฮ้ย เออเออเออ อย่าให้ผมหลุดไปได้นะครับเด้อ <laughs> พุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> โอ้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  เออเออ เอ้ย อ่าอ่าอ่า ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เฮ้ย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 ไปใส่แล้วนั่น เที่ยวแล่นเขาแล่นออกอยู่นี่ล่ะ เป็นยังไงเราเวทีเรา อืม เดี๋ยวค่อยอันนี้เอา มันยังค่อยอันมีสีสัน มิ่งว่าอย่าเฝ้าเอาผมเข้าบ้านเด้อครับเด้อ อยากเล่นน้ำฝนอยู่ อาบน้ำฝนก่อน แปว แปว ไปบ่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย เล่นโซแล้วบัดที่นี่ เล่นโซแล้ว อ้าว คุณแม่จะเข้าบ้านแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเต้ามิ่งซื่อเข้าบ้านแล้วเออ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 ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ นี่ ไอ้ กระดิ่งกระดิ่ง อันนี้เป็นการปามลูกเบาๆนะคะบ่ได้เฮ็ดหยังดอกค่ะแค่คูไว้ก่อน คูไว้ก่อนนะคะ
สวัสดีรอบคาบนะคะแม่แม่
โอ้
ห้าสิบหก
เอาออกเลยฝนจะตกแล้ว ต้องเก็บเลยนะคะกระดิ่ง เอ้ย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 จุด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 เออเอ้ยเอามาสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนแล้ว เสยตุยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เออพุ่นเพิ่งจับอันเสือกฟาดล่ะ เป็นจังไดก็ว่าฮะ ฮะฮะ เป็นจังไดพูดแล้วนะ เออเออ โมโหโมโห อืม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  ฟาดง่วงฟาดง่าล่ะพุ่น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  เออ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  เอาสะบ้าเอาสะบ้าคนอ้วนนี่ฮึ คู่กัดนะคะ
นี่ดื้อ
อืมอืม อย่ามาทะลึ่งกับมิ่งนะมิ่งบอก อืม เออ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 อืม มันเขี้ยวนะคะเพราะอ้วนขั้นเขียวหลายขั้นเขียวจ้างหน่อยแห้งหุ่น จะเอาไปลงใส่ เออเออไปน้ำบ่ไปน้ำบ่ ไปน้ำบ่ บ่ไปดักสั่งคนอ้วนบ่ไป โอ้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 บ่หอดดอก โอ้ หญ้าหนึ่งคันรถนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะนี่ เออเออมิ่งจะปนยาแล้วบัดเนี่ย ถอยก่อนถอยก่อน มัดเขาอีกนะ บ่ว่าอย่าง เออจักน้อยนะครับ มันยั่วโพดกินหอมหอม มาใหม่ๆกินหอมหอมมิ่งว่ะ อดบ่ได้ดอก โอ้ คุณแม่เพิ่นเด้อผุนคุณแม่เพิ่นจะซาวถึงได้น่ะน่ะ
ลบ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 
ลบเลยมิ่งลบเลยยังยังยัง ยังไม่ต้องช่วย ยังไม่ต้องอยากช่วย มันสิยากกว่าเก่า อ่าไม่ถึงครับไม่ถึง อืมอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ หนึ่ง subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของมิ่งนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ